สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร พรหมภักดี เป็นนักศึกษาแกนนำฐานการเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปลูกผักปลอดสารพิษ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับการปลูกผักปลอดสารพิษ ผมต้องมีความรู้ดังนี้ มีความรู้ในพืชพันธุ์ต่างๆ มีความรู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์ การจัดเก็บและการดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ มีความรู้เรื่องต้นทุน งบประมาณในการทำแปลงผัก มีความรู้ขั้นตอนและวิธีการเตรียมดิน มีความรู้วิธีการปลูกผัก ดูแลรักษาผักปลอดสารพิษ มีความรู้วิธีการเก็บเกี่ยว การจำหน่าย และการตลาด ต่อไปผมจะมาสาธิตการปลูกผักสาระแหน่ปลอดสารพิษ เริ่มแรกเตรียมต้นกล้าสาระแหน่ครับ และวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ จอบ ไว้สำหรับขุดและพรวนดินเพื่อทำแปลง เสียม ไว้สำหรับขุดหลุมปลูกผัก คราด ไว้สำหรับเกลี่ยดินให้หน้าดินเสมอกัน บัวรดน้ำ ไว้สำหรับรดน้ำแปลงผักเพื่อไม่ให้หน้าดินพังทลายครับ ขั้นตอนและวิธีการเตรียมดิน ผมจะเลือกพื้นที่ให้เหมาะสมกับการทำแปลงขนาดกว้าง ยาวตามพื้นที่ของเรา แต่ความกว้างไม่ควรเกิน หนึ่ง เมตร ถ้าแปลงกว้างไปจะทำให้การดูแลรักษายาก ทำการขุดดินตามขนาดที่กำหนดไว้ และเก็บวัชพืชที่อยู่ในดินออกให้หมด พรวนดินเพื่อช่วยการระบายน้ำได้ดี และคาดดินให้เสมอกัน ตากดินให้แห้งประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ และทำการย่อยดินเป็นก้อนเล็กๆ ผสมดินด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ อย่างละหนึ่งส่วน เมื่อผสมได้แล้วให้ทำเป็นรูปแปลงเตรียมที่จะปลูกผักต่อไป ต้องดูว่าผักที่จะนำมาปลูกนั้นจะปลูกเป็นแถวติดกัน ห่างกัน ถ้าห่างกันก็ขุดเป็นดินหลุมเล็กๆ ไว้ตามระยะที่พอเหมาะ เราจะปลูกสะระแหน่โดยต้นกล้า การถอนกล้ามาปลูก ควรทำในตอนเย็นและควรขุดให้มีดินติดมาด้วย เราจะปลูกเป็นแถว และระยะของหลุมห่างกันประมาณ สิบ เซนติเมตร จากนั้นใช้ไม้จิ้มลงเพื่อทำหลุม นำต้นกล้าหยอดลงหลุมและกลบดินให้ดี
ชีวภาพ ผมใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยชีวภาพผสมไว้ ในการเรียนรู้ เพื่อเป็นการประหยัด อันนี้อ่านที่ไหน
จากนั้นผมใช้คุณธรรม ความขยันดูแลรักษาและรดน้ำผักทุกวัน อดทนต่อแสงแดดและสภาพอากาศในช่วงเวลาที่ออกไปดูแลแปลงผัก โดยผมจะใช้ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ที่เพื่อนๆได้ทำไว้จากฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมัก ชีวภาพ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย มีความซื่อผมมีความซื่อสัตย์คือจะไม่ใช้สารเคมีและมีน้ำใจแบ่งปันครับ ผมได้ใช้ความพอประมาณคือการปลูกผักและคำนึงถึงความเหมาะสมของพื้นที่ มีความพอดีกับตนเองและคนในครอบครัว เลือกผักได้เหมาะสมกับฤดูกาล และใช้งบประมาณได้อย่างพอเหมาะ สมควรกับพื้นที่และต้นทุนของตัวเองโดยไม่เบียดเบียนคนอื่น เหตุผลในการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อได้ผักปลอดสารพิษและกระชายขาวไว้สำหรับใช้เป็นยาต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เพื่อสร้างรายได้และอาชีพเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ ก่อนที่ผมจะทำการปลูกผักปลอดสารพิษ ผมได้ศึกษาการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ โดยมีการวางแผงปลูกผักปลอดสารพิษ โดยใช้ไม้ไผ่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำแปลงผักครับ เพื่อไม่ให้น้ำที่เรารดหรือน้ำฝนพัดพาหน้าดินและปุ๋ยไป มีความมั่นคงและแข็งแรงครับ ผมได้เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่าง ระมัดระวังและปลอดภัย การจัดเก็บอย่างถูกต้องและเป็นระเบียบครับ มีการศึกษาโรคที่เกิดกับผัก ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดโรคกับผัก และมีการพัฒนาการจัดเวรการดูแลรักษาผักด้วยครับ หลังจากที่ผมปลูกผักแล้ว ผมก็มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน และลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและคนในครอบครัว ในส่วนของผลที่จะเกิดขึ้นต่อสังคม ผมได้สร้างความสัมพันธ์อันดี ในครัวเรือน กลุ่มเพื่อน คุณครู และชุมชน มีการทำงานการเป็นทีม มีการมีน้ำใจ แบ่งปัน ความเข้มแข็งในชุมชน และความรักสามัคคีในหมู่คณะ ผักที่ผมปลูกจะปราศจากสารเคมี ไม่มีสารพิษตกค้างในดินและผัก ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และผมได้ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เกิดประโยชน์ และคุ้มค่าสูงสุด ผมได้นำเศษผักที่เหลือจากการใช้ประโยชน์ มาใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด เช่น การหมักปุ๋ยชีวภาพจากฐานการเรียนรู้หมักปุ๋ยชีวภาพ ผมได้เรียนรู้ และสืบทอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการเห็นคุณค่าของผักพื้นบ้าน และรู้จักชื่อผักพื้นบ้านต่างๆ เช่น ผักชี ผักแพว ผักแขยง สาระแหน่ และกระชายขาว ซึ่งเป็นชื่อผักในท้องถิ่น ทำให้เกิดวัฒนธรรมการบริโภคผักที่มีคุณภาพของคนในท้องถิ่นครับ ผมได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ดังต่อไปนี้ หลักการทรงงาน การพึ่งตนเอง การพัฒนาตามแนวพระราชดำริในเบื้องต้นเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้ประชาชนมีความแข็งแรง พอที่จะดำรงชีวิตได้ และขั้นตอนต่อไปคือ การพัฒนาให้ประชาชนสามารถอยู่ในสังคมได้ตามสภาพแวดล้อม สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยใช้หลักคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการวางเส้นทางชีวิตของตัวเองให้เรียบง่าย ธรรมดา และเดินทางสายกลางด้วยปัญญา พร้อมคุณธรรมในจิตใจ เพื่อนำชีวิตไปสู่ความสมดุลของทรัพยากร ให้มีความมั่นคง และเกิดความยั่งยืน เปรียบเสมือนการวางรากฐานของอาคารให้แข็งแรง การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้ก่อนอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ย่อมสามารถสร้างความเจริญระดับสูงขั้นต่อไป พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ศาสตร์สากลผมได้เรียนรู้จากหนังสือ สาระการดำเนินชีวิต วิชาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการเรียนรู้และเรื่องการประกอบอาชีพอย่างพอเพียง สาระทักษะการเรียนรู้ วิชาทักษะการเรียนรู้ เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ ห้องสมุด และผมได้ศึกษาค้นคว้าจาก YouTube และอินเทอร์เน็ต เรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ และผมได้ศึกษาเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ กับนายณัฐพงศ์ ฤทธิ์เดช เป็นปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้เรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ วิธีการป้องกันศัตรูพืชตามธรรมชาติ การเลือกดินและฤดูที่เหมาะสมกับการปลูกผัก ท่านใดมีความสนใจในการศึกษาความรู้เพิ่มเติม ฐานการเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ กศน.อำเภอเสิงสาง YouTube หรือ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ กับผมนายธนพัฒน์ พรหมภักดี นักศึกษากศน.อำเภอเสิงสาง ขอจบการนำเสนอฐานที่สี่ การเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ